สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 24 ธันวาคม 2022 กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูคริสต์เป็นของขวัญอันมีค่าสูงสุดที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์ทั้งปวงในวันคริสต์มาส ในพระธรรม1เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 1-7 ได้บอกว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงขจัดสารพัดความชั่วร้าย การฉ้อฉล ความน่าซื่อใจคด ความอิจฉาริษยา และการว่าร้ายทุกอย่างไปจากตัวท่าน จงทิ้งเสื้อเก่า ซึ่งหมายถึงความประพฤติเดิมๆ เหมือนทารกแรกเกิดที่กระหายน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งปลอมปนใดๆ เพื่อโดยน้ำนมนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเจริญขึ้นสู่ความสมบูรณ์ในความรอดที่ท่านได้รับโดยการบังเกิดใหม่แล้วนั้น ในเมื่อท่านได้ลิ้มรสความดีงามและพระกรุณาคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว คือได้บังเกิดใหม่โดยข่าวประเสริฐแห่งพระคุณแล้ว ท่านทั้งหลายได้เข้ามาหาพระคริสต์แล้ว ได้ถูกย้ายจากในอาดัมเข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์ เป็นกิ่งก้านที่ถูกนำเข้ามาต่อติดกับลำต้นของพระเยซูคริสต์ เป็นศิลาที่ถูกนำมาเชื่อมต่อกับศิลามุมเอก คือพระคริสต์แล้ว ซึ่งเป็นศิลาที่ทรงชีวิต ที่มนุษย์ไม่ยอมรับ แต่พระเจ้าทรงเลือกสรรพระองค์ พระเยซูคริสต์เป็นของล้ำค่า เป็นพระมาสีหา เป็นพระผู้ช่วยให้รอดสำหรับมนุษยชาติ ท่านทั้งหลายก็เช่นกัน ท่านเป็นเหมือนศิลาอันมีชีวิต ซึ่งกำลังได้รับการก่อขึ้นเป็นวิหารฝ่ายวิญญาณ เพื่อเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์ ผู้ทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าทรงยอมรับผ่านทางพระเยซูคริสต์ เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์แล้วว่า ดูก่อนเราวางศิลาก้อนหนึ่งลงในซิโยน เป็นศิลาหัวมุมที่ทรงเลือกแล้ว และเป็นศิลาที่มีค่าอันประเสริฐ และผู้ใดที่เชื่อในพระองค์ก็จะไม่ได้รับความอับอาย พระเยซูคริสต์คือพระศิลา เป็นพระบุตรของพระเจ้าที่ทรงเลือกสรรไว้แล้ว ว่าจะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากความบาป ชั่ว และความตายของมนุษย์ทั้งปวง ผู้ใดที่ยอมรับพระเยซูคริสต์ก็จะได้รับความรอดจากความบาปและความตาย ไม่ต้องอับอายในความบาปชั่วสกปรกของตนเอง มีแต่ความภูมิใจในสง่าราศี สิริ ความบริสุทธิ์ ความชอบธรรมที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ในฐานะบุตรของพระเจ้า โดยผ่านทางความเชื่อในพระคริสต์นี้ พระองค์ทรงมีค่าอันประเสริฐสำหรับท่านทั้งหลายที่เชื่อ แต่สำหรับคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อนั้น ศิลาที่ช่างก่อทั้งหลายทิ้งเสียแล้วนั้น ได้กลับกลายเป็นศิลามุมเอกแล้ว พระเยซูคริสต์จึงเป็นของมีค่าอันล้ำเลิศที่สุดในชีวิตสำหรับผู้ที่ได้เชื่อได้ฉวยเอาไว้แล้ว แต่สำหรับคนทั้งหลายที่ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้ก่อสร้างชีวิตของตนเองบนศิลาคือพระเยซูคริสต์นี้ แต่ก่อสร้างชีวิตด้วยการพึ่งพาการกระทำของตนเอง ก็จะได้รับความพินาศในวันพิพากษาหลังความตาย เพราะพระเจ้าได้สถาปนากำหนดไว้แล้วว่าพระเยซูคริสต์เป็นทางเดียวเท่านั้นที่มนุษย์ทุกคนจะบริสุทธิ์และดีพร้อมสามารถเข้าสู่สวรรค์อยู่กับพระองค์ได้ Merry Christmas ขอให้ท่านพบกับสันติสุขและความสงบทางใจจากการเสียสละของพระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงไถ่บาปให้กับท่าน พระเจ้าอวยพรครับ